สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณครูมาทักทายเพื่อนๆที่สวนผู้พันหรือสวนหรือสวนครูเก่าอะค่ะ ตอนนี้นะคะคุณครูก็จะ นำเสนอค่ะ ให้เพื่อนๆได้ร่วมชมไปกับคุณครูนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันยกร่องพริกค่ะ พริกพันธุ์ซุปเปอร์ฮอตนะคะ ปลูกได้หนึ่งเดือน ตอนนี้การพัฒนาการของเขาก็โตมากเลยนะคะ สูงน่าจะประมาณฟุตเศษๆนะคะค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูให้เพื่อนๆได้มาร่วมชมพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ พอดีคุณครูก็เข้ามาสวนตามปกติ แต่พอดี คุณน้าเขากำลังยกร่องพริก คุณครูก็เลยต้องให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ว่าการยกร่องพริกของสวนคุณครูทำอย่างไร ไปไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ บริเวณ สวนพริกนะคะ ค่ะตอนนี้โตมากเลย พริกของคุณครูนี่พันธุ์ซุปเปอร์ฮอตนะคะ ซุปเปอร์ฮอต อายุตอนนี้ก็หนึ่งเดือนพอดีเลย นะคะ เราเอาต้นกล้ามาลงนะคะ ใช้เวลาหนึ่งเดือนโตไวมากเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้ ซุปเปอร์ฮอตค่ะ เพราะพริกก็โตพอสมควรแล้วนะคะ อืม แต่ก็โตแข่งกับหญ้านะคะ เรากำจัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มายกร่องนะคะ ค่ะ ยกร่องเนี่ยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าการยกร่องของเครื่องจักร ยนต์เนี่ย มันมีประสิทธิภาพแล้วก็ไวทันตาเลยนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาชมเกี่ยวกับการ ยกร่องพริกนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมพอประมาณนะคะ เพราะว่าก็จะเป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆ กิจกรรมของการปลูกพริกนั้นน่ะ คุณครูก็ไม่รู้เอ่อเรื่องสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าให้คุณน้าเขาได้มาดำเนินการ คุณครูก็ได้แต่มาเก็บเกี่ยวนะคะ ดูการพัฒนาของต้นพริกนะคะ ว่าพริกเนี่ยโตขนาดไหนอย่างไร คุณครูก็มาติดตามขั้นตอนเฉยๆนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆดูขั้นตอน แล้วก็ดูการเจริญเติบโตของต้นพริกพร้อมๆไปกับคุณครูเลยนะคะ ฝนเริ่มจะมาแล้วนะคะ ตอนนี้ครึ้มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็เลยจะต้องขอกลับบ้านก่อน พาเพื่อนๆมา ชมสวนพริกเล็กๆน้อยๆค่ะ เป็นน้ำจิ้ม แต่งานหลักของคุณครูนั้นน่ะ ก็คือมาสวนเป็นปกติ แล้วพอดีวันนี้คุณน้าเขาก็มาชักร่องพริก คุณครูก็เลยให้เพื่อนๆได้ชมไปเลยนะคะว่าการพัฒนาของต้นพริกครูนี้หนึ่งเดือนค่ะ แล้วก็ขั้นตอนของน้าเขาก็กำลังยกร่องพริก คุณครูก็พาให้เพื่อนๆชมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะขอ ปิดคลิปก่อนนะคะ เพราะฝนมาแล้วค่ะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ